An nou ale, li bèl toujou.
คุณผู้ชมคะ Anywhere Travel ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับประสบการณ์แบบ Platinum Journey กับบัตรเครดิต
Rete.
American Express พร้อมทั้งชมโครงการใหม่ Veranda High Residence Condominium และ
Maviche.
Villa ที่จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
Maviche. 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 Maviche.
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมของ Platinum Journey นะครับซึ่งเราก็ได้เรียนเชิญลูกค้าของเราเนี่ยนะครับทั้งลูกค้าของประเทศไทยเอง และลูกค้าของเราที่เป็นลูกค้าบัตรชื่อว่าบัตร Centurion นะครับเป็นบัตรเราจะเรียกว่า Black Card อีกชื่อหนึ่งเนี่ยเชิญจากทางสิงคโปร์มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับของ American Express ที่เราให้ลูกค้าได้มาสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวนะครับในหลาย ๆ รูปแบบนะครับไม่ว่าจะมีการท่องเที่ยวทั้งที่ในกรุงเทพเอง อาจจะที่บริเวณใกล้ ๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เราเชิญลูกค้าของเรามาพบกับประสบการณ์ที่ทางเหนือนะครับที่ทางเชียงใหม่ แล้วก็วีรันด้าเนี่ยก็เป็น partner กับเรานะเป็นเวลานาน เราก็อยากจะเชิญให้ลูกค้าของเราได้มาเยี่ยมสถานที่ที่นี่ด้วยครับ
Mwen ka di ou, mwen eme ou, mwen eme ou. Lè mwen tonbe
เรนด้าเชียงใหม่ The High Resort นะครับก็เปิดได้ประมาณสักปีหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เราก็ถึง step ที่ 2 ที่เราจะเปิดตัวในส่วนของ High Residence ขึ้นมานะครับก็เป็นส่วนของมีบ้านพัก 3 หลังเป็น private pool villa นะครับแล้วก็มีในส่วนของHigh Residence ที่เป็นคอนโดมิเนียมนะครับเป็นอาคารชุดประมาณ 27 ยูนิตนะครับซึ่งอยู่ติดกับส่วนของรีสอร์ทเลยนะครับดีไซน์มาตั้งแต่แรกเพื่อที่จะรองรับตลาดของกลุ่มคนที่อยากมีบ้านที่
ค่ะ อืมอืม
2 ที่เชียงใหม่
อืมอืม
นะครับซึ่งก็สามารถตอบสนองลูกค้าได้ในที่ว่า เวลาช่วงที่ไม่อยู่ก็สามารถให้เราบริหารได้ค่าเช่าด้วย
อืมค่ะ
นะครับ เรนด้าของเราเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่า มีความแตกต่างด้านดีไซน์ชัดเจนนะครับ มีความเป็น contemporary ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ ความเป็น individual ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ซึ่งที่เชียงใหม่นี้ก็จะมีกลิ่นของ culture เข้ามาปนนะครับก็จะมีวัสดุที่เป็นไม้เข้ามาปนเยอะขึ้นนิดนึงนะครับวัสดุตกแต่งทั้งหมดก็จะ คล้ายคลึงกับส่วนของโรงแรมเป็นวัสดุเกรดระดับดีระดับโรงแรม 5 ดาวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สักแท้โมเสกตารางเมตรหนึ่งค่อนข้างจะแพง ซึ่งเราก็ประดับตกแต่งให้ครบถ้วนเหนือกว่าคอนโดมิเนียมทั่วไปมาก
อืม
นะครับ
ก็มีหลายที่ครับอย่างปีนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมนะครับในการที่อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าปีนี้เนี่ยก็มีเกี่ยวกับเรื่องภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับซึ่งทาง American Express เองเนี่ยเราก็มองว่าส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากลูกค้าของ American Express เนี่ยเป็นลูกค้าที่เรียกว่ามีกำลังซื้อนะครับซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้เองเนี่ยเขาอาจจะได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่ากลุ่มอื่นเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันสามารถเดินต่อไปได้เนี่ยก็คือการที่เราช่วยกระตุ้นให้ลูกค้ากลุ่มนี้นะครับได้ออกมาเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็จับจ่ายใช้สอยนะครับเนื่องจากเขาเป็นกลุ่มที่เรียกว่ายังมีกำลังซื้อแล้วการที่เขาได้ออกมาเดินทางท่องเที่ยวหรือจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็จะทำให้มันมีการกระจายรายได้ออกมาอย่างสมมติมาในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็มองว่าตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่วย แก้ปัญหาเศรษฐกิจในส่วนหนึ่งนะครับในของเราไปได้
ส่วนมากเป็นชาจีนนะครับที่เขา recommend ว่าเป็นชาจีนที่ดีที่สุดนะครับผมกินแล้วสบายใจแล้วกินแล้วกลับกระหายที่สุดนะครับ
ในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่เราได้ใส่บาตรพระสงฆ์เป็นมงคลแก่ชีวิตกันแล้ว กิจกรรมต่อไปของ Platinum Journey คือการได้ลงไปดำนาข้าวกันจริงๆจังๆ เรียกว่าแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานกันในครั้งนี้รวมทั้งเหล่าเซเลบริตี้สนุกสนานกันเป็นการใหญ่แล้วก็จะต้องจดจำประสบการณ์นี้ไว้เลยทีเดียวค่ะ มาถึงกิจกรรมไฮไลท์สุดอร่อยยามเย็นที่พลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือคลาสทำอาหารที่เรียกว่า Authentic Modern Thai by Chef เอียนนะคะ คือเชฟเอียนคุณพงษ์ธวัชเฉลิมกิติชัยนี่เป็นพิธีกรจากรายการเชฟมือทองทางช่อง 5 ที่ถ่ายทอดไปหลายประเทศในทั่วโลก ในวันนี้เชฟเอียนของเราก็ได้มาสาธิตเมนูให้ชมกันถึง 3 เมนูได้แก่ยำหัวปลีและสลัดอาร์ติโชกเสิร์ฟพร้อม dressing รสแซ่บสลัดเนื้อสไตล์อีสานและไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยค่ะ
เมนูนี้ก็จะทิ้งไว้ให้สำหรับลูกค้าที่จะมา visit Veranda ในอนาคต ซึ่งกิจกรรม Cooking Class ก็เป็นเรียกว่าเป็น interactive ระหว่างลูกค้าก็ได้ enjoy แล้วก็ได้รับประทานอาหารที่ตัวเองได้ทำโดย instructed by ช่างเชฟของเรานะครับ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยากให้มาลอง try ที่ Veranda ครับ
ก็เป็นเชฟอยู่ที่ Four Seasons โรงแรมกรุงเทพนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเปิดห้องอาหารที่นิวยอร์กนะครับ พอไปเปิดห้องอาหารที่นิวยอร์ก6 เดือนแรกนะครับ ตอนปี 2004 ทาง Condé Nast Traveler ให้เราเป็น Hot Table ติด 1 ใน 3 ในนิวยอร์กแบบก็ เป็นอะไรที่แบบว่าดีใจมาก ๆ เลย เพราะว่าในนิวยอร์กนี่มีประมาณ 30,000 กว่าห้องอาหาร เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีTravel and Leisure ให้เราเป็นห้องอาหารที่ดีที่สุดในนิวยอร์กนะครับในนิวยอร์กก็มีประมาณเกือบ 300 กว่าห้องอาหารไทยนะครับ แล้วก็ ให้เป็นห้องอาหารที่ดีที่สุดในอเมริกานะครับห้องอาหารไทยที่ดีที่สุดในอเมริกาก็เป็นอะไรที่แบบว่า continue ต่อมาเรื่อยๆเลย ผมก็ไม่เคยนึกเหมือนกันว่า จะไปอเมริกา เพื่อจะได้เงินเยอะหรือว่า ประสบผลสำเร็จหรืออะไร ผมก็ไม่เคยคิดแค่คิดแค่อย่างเดียวเท่านั้นเองก็คืออยากจะไปทำอาหาร อาหารของเราเองที่เราอยากจะทำ
เรานำ ไก่นะครับหรือว่าหมูหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผลไม้ก็แล้วแต่นะครับนำมาใส่ถุงนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ทิ้งลงไปในหม้อนะครับตามอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วก็บีบน้ำมะนาวเข้าไปนะครับเพื่อที่จะได้เวลาผ่าหัวปีแล้วนะครับจะได้เก็บไว้ไม่สีดำนะครับ สไลด์แกนออกนะครับ อย่าลืมนะครับต้องเอาพวกกล้วยนี่ออกให้หมดถ้าไม่งั้นแล้วนี่ก็จะเป็นยางนะครับเวลาทานแล้วเนี่ย มันก็จะ ไม่ค่อย pleasant เท่าไหร่
นะครับแต่บางทีทำอาหารของเลที่อยากจะทำเนี่ย บางทีแขกก็ไม่อยากกินก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องศึกษาแล้วก็ดูความประพฤติของแขกด้วยว่าเขาชอบกินแบบไหนเราเอาแบบไหนมาทำเพื่อที่จะให้เขาทานได้ก็เป็นห้องอาหารไทยนะครับแล้วก็เมื่อปี ที่แล้วเพิ่งเปิดห้องอาหารใหม่ที่บาร์เซโลนานะครับอาหารไทยในสไตล์แบบของผมนะครับก็ผมถือว่าเป็น ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับ my interpretation ที่ต้องการที่จะทำอาหารออกไปในสไตล์ที่หนึ่ง ผมไม่อยากจะบอกว่า จะค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวแต่มันก็จะมีการ step cooking ของเขาเองนะครับสองก็คือว่าเอกลักษณ์ก็คือตรงที่ว่า เรายังได้รสชาติอยู่ในความเข้มข้นอยู่นะครับผมคิดว่าอาหารไทยเนี่ยเป็น อะไรหลายๆอย่างรวมกันนะครับเป็นทั้ง จานต้นตำรับนะครับแล้วก็ เป็นทั้งรสชาตินะครับแล้วก็เป็นทั้ง ingredients หรือเป็นทั้งส่วนผสมที่นำออกมาเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทยเลยสไตล์ที่ผมทำอยู่นะเพื่อที่จะได้ ให้เห็นว่าเนี่ยอาหารไทยไม่ใช่มีเฉพาะแค่ผัดไทยแล้วก็ต้มยำกุ้งอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ครับเราก็จะมีรายการที่เราทำร่วมในโครงการนี้กับทาง Veranda เนี่ยนะครับตลอดช่วง 6 เดือนนะครับซึ่งทางลูกค้าเราเนี่ยครับท่านใดที่สนใจที่จะมาพบกับประสบการณ์ตรงนี้ที่เชียงใหม่ที่ Veranda เนี่ยโดยที่ทางนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ อภินันทนาการในการที่เชิญลูกค้าของเรามาพักที่นี่โดยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราเป็นเรียกว่าประสบการณ์ให้กับลูกค้าสมาชิกบัตรของเราด้วย
ความเจริญของชาติพันธุ์มนุษย์ในอีสานสมัยตอนปลายยุคหินใหม่ลงมาถึงยุคสำริดเป็นระยะเวลาที่เริ่มอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ อพยพเข้าทำการเพาะปลูกในที่ลุ่ม รู้จักปลูกข้าวปลูกฝ้าย ทอผ้าหล่อสำริด และปั้นเครื่องปั้นดินเผามีลวดลายเขียนสี ซึ่งมักพบหลักฐานเหล่านี้อยู่กระจัดกระจาย อยู่ยังพื้นที่ต่างๆในภาคอีสานค่ะ ในปัจจุบันเครื่องปั้นดินเผาอีสานยังดำรงสืบต่อมีการทำอยู่หลายพื้นที่ด้วยกันคือ บ้านเชียง ซึ่งจะผลิตส่วนใหญ่ออกมาเป็นเครื่องปั้นดินเผาเลียนแบบของโบราณ ซึ่งใช้ในการประดับตกแต่ง บ้างก็ออกแบบสร้างสรรค์ใหม่ และหากต้องการชมของโบราณ ก็สามารถเดินทางไปเที่ยวชมได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองมานานกว่า 5,000 ปีแล้ว มีความสำคัญจนยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกประเภทแหล่งโบราณคดี เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงโบราณ มีทั้งสีดำและแดง ทำลวดลายด้วยการขีดเชือกทาบ ทาชาดสีแดง เคลือบด้วยน้ำโคลนสีแดงและขัดมัน อีกแหล่งหนึ่งที่สืบทอดภูมิปัญญาเครื่องปั้นดินเผามาถึงปัจจุบันคือ บ้านด่านเกวียน ด้วยเป็นแหล่งที่มีดินดี มีแร่เหล็กผสมมาก เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนั้น ได้เริ่มจากการที่พ่อค้าที่มาพักเกวียนสินค้า ได้เอาแบบอย่างของพวกข่าที่เร่ร่อนผ่านมาได้นำดินมาปั้นเป็นเครื่องใช้ เช่น โอ่งน้ำ ครก ซึ่งเป็นการปั้นในยุคแรกของด่านเกวียน ยุคที่สองเป็นไห กระถาง ยุคที่สามทำเป็นลักษณะเดิมและมีการดัดแปลงเล็กน้อย มาในถึงยุคปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงจากเดิมมาก ทำเป็นทั้งเครื่องใช้และของประดับตกแต่งอย่างหลากหลาย เป็นแจกัน แผ่นประดับฝาผนัง โคมไฟ เป็นต้น เครื่องปั้นดินเผาบ้านกุดนาขาม เริ่มเมื่อปีพ.ศ. 2526 เกิดจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงแนะนำให้ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวบ้าน ลงไปในเครื่องปั้นดินเผากุดนาขาม เครื่องปั้นดินเผากุดนาขาม จึงพลิกฟื้นมาในรูปแบบเครื่องดินเผาของภาคอีสานที่วาดลวดลายอย่างสวยงาม ในรูปทรงและการใช้สอยประโยชน์ได้ที่แตกต่างกัน เครื่องปั้นดินเผาแดนอีสาน นอกจากจะเป็นเครื่องใช้ ของประดับตกแต่งจากโบราณกาลสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันที่ให้ประโยชน์กับคนเราอย่างมากมายแล้ว ก็ยังทำหน้าที่เป็นสื่อที่คงทนถาวรนำสารที่สื่อให้เห็นจากอดีตมาบอกเล่าให้กับคนปัจจุบัน และได้บันทึกเรื่องราวปัจจุบัน ไว้ให้ลูกหลานได้รู้จักบรรพบุรุษในกาลอนาคตอีกด้วยค่ะ
Here, making each day of the year, changing my life with the wave of his hand. Nobody can deny that there's something there. There, running my hands through his hair, both of us thinking how good it can be. Someone is speaking, but he doesn't know.
I'm a preacher, sweating in the pew. For the salvation I'm bringing you. I'm a salesman, I'm selling you hooks and plans.